ข้างบน ขออนุญาตนะคะ ข้างบนเนี่ย หลุด
จะหล่นไหมคะ
หลุดประมาณน่ะหลุดแล้วไอ้ ข้างนึงอ่ะแล้วเหลือเกาะอยู่นั่นข้างบนน่ะ
จ้ะ
ไม่เป็นไรเราก็นั่ง
แล้วเราก็ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าโต๊ะไม่มีที่จะยืน
เดี๋ยวให้ช่างเขามา
ได้ยืนจับเราต้องเดี๋ยวตอนออกไปอย่าลืมบอกทางเจ้าหน้าที่เนาะ ให้เขามาดูเนี่ยเดี๋ยวลมพัดหล่นลงมา
เดี๋ยวให้ทหารเขามาดูแลให้หน่อย
จะให้ทหารก็มาดูแลนะคะ แฟนคลับที่รักจ๋า
สวัสดีนะคะท่านผู้ชมค่ะพบกับช่องละออง channel นะคะ ค่ะวันนี้แอดก็ได้มีโอกาสมาขอโชคขอลาภกับ
สาว ดำมหาเสน่ห์
รอยพระพุทธบาทท่านผู้ชมก็วันนี้ก็เดินทางมาด้วยกันนะคะท่านผู้ชมคะก็
channel ก็มาตามติดนะคะ วันนี้เนี่ยมาที่เนิน 400 มาหลายท่านนะคะ
มีช่อง มณี channel นะคะแล้วก็ช่องสาวดำพารวยนะคะแล้วก็ช่องทิพย์พัน channel นะคะก็ยังไงแอดก็ขอฝากช่อง ทุกๆช่องด้วยนะคะท่านผู้ชมก็อยากให้ท่านผู้ชม
เดี๋ยวเอาขันหาหรือว่า ประมาณนี้แหละก็ได้
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เย็นหมดเลย
ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะท่านผู้ชมคะจะได้มีกำลังใจในการทำงานนะคะ วันนี้ก็เดินทางมาขอโชคขอลาภไปฝาก FC ทุกท่านนะคะก็กำลัง
เดี๋ยว ไว้จุดเทียนนั่นด้วยเนาะ
ค่ะ
จัดเตรียมของเซ่นไหว้นะคะท่านผู้ชม
จุด เอามาบน ธูปเสียงทาย
นี่นะคะบรรยากาศ
ไฟแช็กก็บริจาคอันหนึ่ง
รูปเสียวไทยเอามาอยู่บ่
รอบๆนะคะท่านผู้ชมคะ
เอามาอยู่
อ๋อของน้องมี
มีไหม
มีจ้ะ
จุดนั้นก็ได้ เตรียมไว้เลย
วันนี้ช่องดำมหาเสน่ห์ channel ก็มาด้วยนะคะ <laughs> นะคะ
นี่นะคะ
มากันหลาย
ช่องสาวดำพารวยนะคะท่านผู้ชมคะสวัสดีค่ะคุณแม่จ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะลูกค่ะมาเจอกันนะคะวันนี้ก็
ค่ะ
พากันมาพร้อมกันทั้ง4คนเลยนะคะแล้วก็มาขอโชคขอลาภไปฝากแฟนคลับทุกๆท่านทุกๆช่องที่พวกเรามากันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังแรงใจให้ทุกๆช่องด้วยนะคะแฟนคลับจ้า นะคะวันนี้มากันอีหลุกโขกเขกเลยนะคะหนทาง
บรรยากาศ บริเวณรอบๆรอยพระพุทธบาท
ค่ะ สาว ดำก็มาเก็บบรรยากาศรอบๆเพื่อที่จะให้ แฟนคลับได้ดูกันนะคะ โอ้นี่อ่ะ
แล้วก็กำลังจัดเตรียมของเซ่นไหว้นะคะท่านผู้ชมคะก็มี ดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็น้ำ
1,500
1,500 1,800เนาะวันนี้จัดเตรียม 1,500 1,800 มาเซ่นไหว้ขุอโชคขอลาภไปฝาก FC นะคะ
สาธุสาธ สาธุ
แอดมณีเป็น คนพาเองค่ะ
ลูก
แอดมีเป็นคนพาเอง
ช่องสาวดำปะรวยช่องดำมหาเสน่ห์ channel
ลุ้นพร้อมกันนะคะ
ลูกก็ไม่เคยมาเพิ่งจะมาเป็นครั้งแรกมาขอโชคขอลาภ
เสียงไทยเนี่ย
ขอให้ได้ ความมุ่งมั่นปรารถนาขอให้ มีโชคมีลาภได้จนโอ้ท่านผู้ชม เห็นไหมคะ เห็นเลขไหมคะสาวดำเห็นนั่นน่ะ สาวดำเห็นเป็นเลข4เลข7เลข8เห็นเป็น4เป็น4
นี่ก็ไหว้พวกเราก็ถ่าย
เป็น3เป็น7
ไหว้พระด้วยไหว้ด้วย
เป็น
ก็ว่าไง ไม่มีกล้องเนาะ ไม่มีขาไม่มีขา
สาวดำเห็นเป็น อะไรเนี่ยแฟนคลับ โอ้ย90อย่างสวยเลยกับแฟนคลับจ้าข้างล่างเห็นไหมคะ
ท้ายเสร็จก็ทำพิธีเสร็จก็ได้
90
ค่อยไหว้
ข้างล่างมี90นะคะ ข้างบนเป็น นะคะนี่90นะคะ
ไม่อยู่ไม่ได้
นั่นแหละหลวงพ่อเขาคอมเมนต์มาว่า
ข้างบนเป็น
เอาไม้ใส่ให้หลวงพ่อนะหลวงพ่อฟัง
เนี่ย 90 แล้วก็ ข้างบนเป็น78
เบา ได้ยินแต่เสียงคนข้าง
สาธุสาธุสาธุคนลุกเลย ก็ลูกมีโชคมีลาภขอให้แฟนคลับลูกเห็น
โยมเพิ่มมาก
ตัวที่จะออก ให้ถูก จะได้ ลูกจะกลับมา ถวาย
ว่าไม่ใช่เงินแล้ว
ดอกไม้ธูปเทียน ลูกจะได้กลับมาที่เนิน400อีกครั้งนะหลวงพ่อจ๋าสาธุสาธุสาธุ
เงาครูพยัง เร่งเร่ง
มันได้ไม่ได้เสียงไม่ได้ยิน คือหลวงพ่อน่ะพูดไม่ได้ยิน
แต่ยังไม่ได้
แต่ ที่เราพูดนั้นมันได้ยินอยู่
คอมเมนต์ ได้2 นาทีครึ่งแล้ว เอาอีก10 นาทีพอไม่ต้องเอาเยอะ
ตอนนี้ทิศพันธ์ก็กำลังเตรียมกล้องนะคะ เตรียมกล้องเตรียมไป
ลำพุง
ยิ้มไป
จัดให้ทำให้ มาตรฐานครับ
แต่งตัวไปนะคะประมาณชั่วโมงหนึ่งนะ
กำลัง จัดเต็มเลยที่วันนี้
อันนี้จัดเต็มนะคะจัดเต็ม
เพราะว่าเอาโชคไปฝากท่านผู้ชมให้ได้ครับวันนี้
แต่ต้องเอาโชคไปฝากท่านผู้ชมไม่ได้นะคะ เมื่อกี้นี่สาวดำก็เดินลงไปตรงนั้นนะคะได้เห็น
อ๋อเห็นไหมคะคุณแม่
ค่ะเห็
คุณครูมาเอาไว้แถวนี้
นตัวเลขเบ้อเร่อเลย
ตัวไหนคะ
นะคุณครู นี่นะเอากระเป๋ามาแถวนี้น่ะ
เนี่ย ที่หลวงพ่อใช่ไหมหรือ
จากเขาเรียก
ตรงไหนนี่ก็ได้
นี่น่ะนี่น่ะ
พระพุทธรูปอะไรนะออกเขียว
จะพระพุทธรูป
มรกตบอก
ๆมรกตบอก
พระพุทธรูปมรกตน่ะนะคะสาวดำเห็น90 เบ้อเร่อเลย
แถวนี้นะเวลาเดินไปเดินมานะ
อ๋อค่ะ
ตัวยังชัดเจนเลยค่ะแฟนคลับจ๋า
จ้ะ
ก็เลย อ๋อ
อ่า
นะคะ ต่างคนก็ต่างหอบใช่ไหม <laughs> ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่นะคะหรือว่าแฟนหรือว่า <laughs> ลูกสาวนะคะก็หอบมีอาการหอบตามๆกันนะคะเพราะว่าเดินขึ้น <laughs>
เรียนโต
เพราะว่ายังไม่ได้ทานข้าวเช้าค่ะ
ค่ะยังไม่ได้ทานข้าวเช้ากันเลยนะคะกะว่ามาเอาโชคเอาลาภไปฝากแฟนคลับแล้วก็จะพากันแวะทานข้าว
ค่ะ
นะคะ
อ๋อแสดงโตบ่เนาะ
ไหน
น่าจะเป็นรังโตเนาะ
อืม
รังโตด้วย
ใช่ แล้วนี่ก็จะพังด้วยนะ
อืม
กลัวมันจะหลุดนะ
เอาให้แน่นะทิศพันธ์นะคะแฟนคลับเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าทิศพันธ์กำ
กำลังตั้งกล้องนะฮะ
ลังเล็งนะคะเพราะว่าจะต้องตัดตั้งกล้องให้ดีนะคะเพราะว่าจะทำพิธี พร้อมกันนะคะจะได้สวด
จะได้สวดพร้อมๆกันจะได้
อันนี้
จะได้สวด
มาตรฐาน
อันนี้ต้ม
พร้อมๆกันค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตเอากล้องไปสัก อีกอันหนึ่งเนาะเพื่อจะได้ถ่ายเห็นตัวเลขสำคัญสำคัญเราจะได้ถ่ายทัน
ค่ะ จ้า
เพราะตัวเลขนี่เป็นเรื่องสำคัญมากเนี่ยถ่ายไม่ทันหาย
จ้าพอเห็นปุ๊บจะได้ถ่ายทำกันไปฝากแฟนคลับนะคะ
ถ่ายปั๊บเลย
เออสังเกตด้วยย่ามทิศพันธ์นี่ไปเอามาจากหลวงพ่อที่ไหนเนี่ย
โทรศัพท์อันไหน
โอ้หลวงพ่อท่านสงสารก็บอกว่ากระเป๋าก็ดูซิปขาดหมดแล้ว
อ๋อ <laughs> ก็เลยเอาย่ามหลวงพ่อมาเลย
ก็เลยเอาถุงยางไปเลยงั้น หลวงพ่อเลยแล้วจบเลยงั้น
<laughs>
กระเป๋าก็ซิปก็ไปหมดแล้วครับ
ซิปก็ไปหมดนะคะท่านผู้ชม
ครับเวลารูดไปก็
สั่งใหม่
ไม่รู้อะไร
จ้า
เลยคุณครู
ตัวไหนนะ
ซิปก็ไปแล้วนะคะกระเป๋าก็ไปแล้วเหลือแต่ทิศพันธ์
เรือทิศพันครับตอนนี้ ที่เนาะ
<laughs>
ทิศพันเราเป็นคนน่าสงสารแท้เนาะ
ค่ะ ทิศพันธ์ก็อาจจะตุ้มตุ้ยไปสักหน่อยนะท่านผู้ชม
เหมือนกันค่ะคุณ
<laughs> นะคะแต่ก็เป็นคนนิสัยดีนะคะนิสัยดีใจดีกันทุกคนนะคะ แฟนคลับที่รักก็ขอบคุณมากๆที่คอมเมนต์มาว่าพี่สาวดำขอให้เจอแต่คนดีๆก็เจอแต่คนดีๆนะคะ ยังไม่เคยเจอคนพิการนะ
เป็นคนดีๆเนาะ
เจอแต่คนดีๆ
หัวเราะตามคุณแม่
<laughs> เจอแต่ครบ32ทุกคน
โอ้ยร้อน
เราก็พูดเล่น ได้หัวเราะกันนะคะท่านผู้ชม
นั่งกลางแดดตัวนี่
เอา นั่งกลางแดดติลูก ลูกนั่งกลางแดดต่อไปลูกก็นั่งกลางฝน <laughs> นะคะ นะคะ เมื่อกี้ได้เห็นนะคะเห็นเลข90เบ้อเลยนะคะอยู่กับพระพุทธรูปองค์สีเขียวค่ะ
วันนี้ขอโชคสองตัวสามตัวตรงๆด้วยเจ้าค่ะสาธุ
ก่อนมือเมื่อกระไรเกิน
แต่มันไหวนะ แต่มันไหว
ที่ว่ารอยพระพุทธบาทตรงไหนรู้
นี่แหละค่ะคุณแม่
นี่คุณแม่นี่ที่ส่องหวยนะ
อ๋อ
จ้ะ
อ๋อที่อันคุณแม่ก็ ว่ามันตรงนี้ก็นึกในใจว่าเอ๊ะทำไมเห็นลูกมานั่งอยู่ตรงรอย
นี่แหละตรงที่เขาขอหวย
หนูนั่งพักเหนื่อยค่ะคุณแม่
อ๋อจ้ะ
งวดก่อนเดือนสกาวก็ได้3ตัวจากรอยพระพุทธบาทค่ะ
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมลูกรอยพระพุทธบาทอ๋อมีสองรอยใช่ไหม
ค่ะค่ะนี่แหละเราก็ จ้าสองดวงตรงนี้
อืม อันนี้ท่านหันหน้าไปทางนี้เนาะ
จ้า แล้วก็ส่องให้แฟนคลับดูค่ะ
อ๋อจ้ะ อืม
ว่าแฟนคลับจะมองเห็นเป็นตัวไหนกันเนาะ
จ้ะแฟนคลับเห็นเป็นตัวไหนคะ
จะช่วยกันส่องช่วยกันดูค่ะ
ช่วยกันส่องช่วยกันดูกับรอยพระพุทธบาทอันนี้
แต่ว่าท่านก็ให้โชคทุกงวดค่ะ
จ้ะ อันนี้รอย
ก็ รอยพระพุทธบาทเหมือนกันแต่ว่าเล็กกว่า ทางนี้ค่ะคุณแม่เนาะ
จ้ะส้ นเท้าท่านอยู่ทางนี้
จ้ะ
นะแฟนคลับแต่อันนี้คือรอยพระพุทธบาทที่เนิน400นะคะ ส่อง แฟนคลับเห็นตัวไหนจ้า โอ้ย เห็นตัวไหนลูก
ยังไม่เห็นเลยค่ะ
โอ้คุณแม่เห็นแล้ว
เห็นแล้ว
เห็นแล้วลูก
แม่เห็น
นี่นี่นี่ โอ้เห็นเป็น58
โอ้ตรงไหนคะ
นี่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 ห้าเห็นไหม นี่ห้านี่แปดเนี่ย เห็นไหมเห็นไหม
นี่ห้าใช่ไหม
จ้ะ นั่นน่ะห้า 58ลูกเห็นเป็นอะไรจ๊ะ
มองไม่ค่อยชัดนะ งวดก่อนน้องมาขอก็ได้5828
อืม
ก็ขอแต่งวดนี้ยังไม่เห็นเลยค่ะ
อืมนี่คุณแม่จับกล้องขึ้นว่าก็เห็นเป็น58 58
หกกลับหัว ตรงนี้หกกลับหัว
กกับหกกลับหัวนะแม่
ฝั่งนี้มองเห็นเป็นเลขหก โอ้ยนี่เลขคุณแม่เห็นแล้วนี่
จะดึกอะไรลูก
45นี่คุณแม่เอาตรงนี้คุณแม่นี่
เห็นแล้วลูกชี้เลยนะ
จ้ะหนูยังไม่ได้ถ่ายหรอกนี่สี่นี่ห้า
ลูกเห็นเป็น45คุณแม่เห็นเป็น3 35
35บอก
เออคุณแม่เห็นเป็น35
อ๋อ
35
สี่กับหนูเห็นขีดขีดแบบนี้นะมันสี่อันนี้ก็ห้า
นะ สี่ อืม
ก็แล้วแต่ตาเนาะคุณแม่
345
345
เออลูกดูดินะ
อืม
3 4
นี่ห้าเนาะ
เออสามอยู่ข้างบนน่ะสามอ่ะ
นี่สี่ โอ้สามอยู่ฝั่งนี้บอก
จ้านั่น345
อ๋อ
แฟนคลับดูนะคะแฟนคลับดู
จ้ะช่วยกันดูค่ะว่าเห็นเป็นตัวไหนคะ
จ้า ใครเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกด้านล่างนะคะ
จ้ะแล้วตรง
โอ้ยตรงนี้เป็นเอ้าทำไมอันนี้เป็น585เห็นไหมชัดชัดไหมลูกนี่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 ห้าห้านี่แปดนี่ห้านะ
จ้ะ
585นี่จ้ะ
จ้ะ
อืม
ถ่ายลงใกล้ๆเลยคุณแม่จะได้เห็นชัดๆจ้ะ
585เลยค่ะท่านผู้ชม
สวด
585ข้างบนนี่47ไหม47อันนี้585
ถ่าย
จ้ะ
ต้องการเสียง
47แล้วก็585อ่าฮะ
แบบนี้ได้ได้คุณแม่
อืมโอเคจ้ะ
แล้วก็กดจ้ะ ได้แล้วเรื่องหนึ่ง
อืม
เดี๋ยวไปไหว้ก่อนค่อยมาส่องใหม่
เดี๋ยวมาส่งใหม่เนาะ